เปิดตาใหม่ศัลยกรรมครั้งแรกของทอมอิศราหน้ากากทุเรียนในนามที่รู้จักกันนะคะ โรงพยาบาลศัลยกรรม SLC ยินดีต้อนรับคุณทอมอิศรานะคะ วันนี้มาทำศัลยกรรมตานะคะพี่ทอม
วันนี้ก็จะมาทำตา
ได้ใช่
โอ้ก่อนอื่นถามหน่อยพี่ทอมทำไมอยากทำตา
คือจริงๆแล้วคือทอมเป็นคนมีตาสองชั้นก็จริง แต่ว่ามันไม่เท่ากัน
ค่ะ หมอปัญหาตาเขาเป็นยังไงแล้วหมอจะแก้ไขให้ยังไง
ความจริงชั้นตาเขาเนี่ยความจริงแล้วค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแต่สิ่งที่ดูว่าต่างกันจริงๆคือตรงนี้มีเบ้าตาที่มันลึกกว่า
อืม
นะครับมันก็เลยไม่มีผิวหนังลงมาบังอีกอันหนึ่งก็คือมีตาดำที่ตกด้วย
ค่ะ โอ้
วันนี้เราก็จะแก้ในส่วนของกล้ามเนื้อตาด้วยครับ
แก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ใช่
เปิดตาใหม่ศัลยกรรมครั้งแรกของทอมอิศราหน้ากากทุเรียนในนามที่รู้จักกันนะคะพี่ทอมเจ็บไหม
เจ็บแบบทนได้อะครับ
โอ้โห
เจ็บแบบทนได้นะ
พี่ทอมเหมือนไม่ได้เกิดการผ่าตัดเกิดขึ้นนะเหมือนไม่ได้เกิดบาดแผลเลยคือมันเหมือนเข้าที่ไวมากอ่ะโอ้โหสุดยอดแต่ก่อนเห็นตาดำนิดเดียวเห็นแค่ครึ่งหนึ่งเห็นว่าตอนนี้เปิดกว้างขึ้นเปลือกตา
เนาะใช่ไหม ครับ
ถ้าเอา
เปิดกว้างขึ้นพี่ทอมหน้ากากทุเรียนทำตาสองชั้นครบ1 เดือนนะคะตาสอง่ชั้นสไตล์ผู้ชายเป็นยังไงอันนี้บอกเลยนะว่างานเนียบมากแผลเนียบมากขออนุญาตนะคะอัปเดตตาสองชั้นครบ1
ใช ค่ะ
เดือนเปิดเลย before and after พี่ทอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ดีมากเลยพี่ ปังมากเลยอ่ะขอถอดแว่นให้ดูชัดๆเลยแผลหายหมดเลยเนาะพี่ทอมดูใกล้สวยๆหนูว่านะเนี่ย
ใช่หน้าแบบว่ายังคงความเป็นพี่ทอมอิศราอยู่แต่ว่าปรับชั้นตาให้มัน balance กันเข้ากันให้มากขึ้นนะคะแล้วก็แก้ไขในส่วนของการมองเห็นให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
โอ้โห ลืมตาจะดีโอ้ลดมากเลยค่ะหลังทำ1 เดือน
1 เดือนค่ะ
1 เดือนครับ 1 เดือนใครที่มีความคิดนะครับว่าอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องตาของตัวเอง
ใช่
สามารถมาคุยกับคุณหมอได้เลย ที่นี่เขาให้ข้อมูลคุณแน่นมาก ไป search เพิ่มเติมหาคำถามมาแล้วมาถามคุณหมอ รับรองเขามีคำตอบคุณแน่นอนครับ
ทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยก็ฉันคงไม่มีสิทธิ์